ตอนนี้ก็อยู่กับ ขาตั้งไฟครับ ซึ่งเราก็สามารถเบิกได้ที่ห้องเบิกของเลยฮะ เบิกกับพี่แบมได้เลยเนาะ แล้วก็เราจะเบิกขาตั้งไฟมาก็ต้องมีไฟด้วยเนาะ แต่ว่าเรานี้มาสอนขาตั้งไฟนะ ก็หมุนคลายล็อกตรงนี้ก่อนเนาะ คลาย แล้วก็ดันมันขึ้นมา ฮึบ ฮึบ อ่า มันจะตั้งอย่างนี้ แล้วก็ปิดให้มันล็อก จริงๆแค่นี้ใช้ได้แล้วเนาะ แต่ว่าอยากให้มันสูงก็นี่ ตัวนี้ก็จะสูง แบบนี้เลย เวอร์ แล้วก็คลายล็อกได้ วิธีเก็บก็เหมือนเดิมเนาะ คลายล็อกตรงนี้ ดันตัวนี้ขึ้นมา นี่ปิดล็อก แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะ แล้วก็ข้อควรระวังก็คือ ถ้าตรงไหนมันดันแล้วมัน แข็งๆก็อย่าไปฝืนมันมาก ระวังมันหัก ดูว่าเราลืมคลายล็อกตรงไหนหรือเปล่า ลืมอะไรหรือเปล่า ก็ระวังให้ดี